โอ้ โอ้ เลิกเลยเนาะ เลิก มันดินอ่อน กาบหอยก็หลายๆ ในแลวเข้า แม่นบ่ ก็มีเหตุผลของเพิ่นแหละ กะปูพี่น้อง ปูนาหนึ่งโต สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มื้อนี้สมจิตสิพาท่านผู้ชมมาเลาะชมทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้ว ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูฝนเนาะพี่น้อง แต่บางเขตบางท้องถิ่นคือว่าดำนา คาดนา หว่านข้าวหว่านหยัง แต่ว่าสมจิตสิมาเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าฟางที่เพิ่นเกี่ยวออกวันนั้นเพิ่นเอาไปแล้วบ่ หรือว่าเพิ่นทิ้งเลยเนาะพี่น้อง กะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามแลง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ไปเบิ่งเลย นี่แหละพี่น้อง สมจิตก็มาฮอดทุ่งนา อันนี้ก็คือนาที่สมจิตมาเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าววันนั้นแหละพี่น้อง กะลูกข้าวก็ออกงามงามพี่น้อง นาแคมถนน นี่สมจิตมาสังเกตเบิ่งฟางวันนั้นที่สมจิตมา เขาเจ้าจะวางฟางเนาะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ฟางก็เป็นแถวเป็นแถวไปตามระดับนั่นแหละ ตามมันพอร์ตของรถไถ รถเกี่ยวข้าวแหละ นี่พี่น้อง แต่สมจิตมามื้อนี้ก็ยังเลยพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ขายเลย เขาเจ้าบ่ได้มาอัดฟาง หรือว่ามันวันนั้นที่สมจิตมาถ่ายคลิปมาแหละ ตื่นตอนเช้ามาฝนมันตกห่ำพี่น้อง ฝนตกห่ำ หรือว่ามันจะเฮ็ดให้ฟางนี่มันเสีย แล้วมันเอาไปใช้งานบ่ได้บ่ เพราะฤดูกาลนี้ก็มันเป็นฤดูฝนเนาะพี่น้อง ถ้าว่าฝนตกห่ำติดๆ กัน 2-3 วันนี่ก็เป็นอุปสรรคในการจะอัดฟางเนาะ เพราะว่าถ้ามันชื้นมันก็ตกโมง มันก็เสียฟางเนาะ ก็ถือว่าให้สัตว์ก็ถือว่า มันก็บ่ได้คุณภาพมันแหละ ก็สิว่าก็ได้นี่พี่น้อง ในขั้นตอนการทำนานี่ แต่ถ้าว่าฟางนี่เนาะพี่น้อง ยังเป็นแบบสภาพนี้ก็ถือว่าไถยากพอสมควรเด้ ตามสาที่สมจิตอันเคยเฮ็ดนาอยู่ฝั่งลาว แต่ว่าก็ยังว่าเอารถไถไถ รถไถ รถแทรกเตอร์นี่มันอาจจะบ่เป็นอุปสรรคปานใด แต่ก็ยังว่าแหละ นี่เพิ่นก็เผาไปตามนี้เลย แรกสมจิตก็สังเกตว่าแปลกๆ เพิ่นคือว่าเผาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแท้แล้วแม่นเพิ่นเผาฟางโตที่มัน ก็ยังว่าจะเอาไปนำใช้ มันก็เอาไปนำใช้บ่ได้ และจะทิ้งก็ทิ้งไปนี่มันก็เป็นอุปสรรคในการไถนาเนาะพี่น้อง ก็เลยเผาส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันพอจูดได้ เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกห่ำวันนั้น สมจิตว่าเพิ่นอาจจะขาย หรือเพิ่นอาจจะเอารถมาอัดเอาไปเก็บสต็อกไว้ให้สัตว์ ให้งัวให้ควายเนาะพี่น้อง แต่นี่มันใช้งานบ่ได้แล้ว เบิ่งจังหวะนี้ มันกะยังว่าเนาะพี่น้อง เกี่ยวไปกะสิเก็บสิอัดไปเลย มันกะเป็นไปบ่ได้เนาะ ฟางมันกะต้องยังมีความชื้น กะต้องใช้เวลาในการตากแดด แต่ว่าถ้าฝนบ่อำนวยกะมันกะยากๆ จักหน่อย บรรยากาศยามแลง โอ้ ฮูกะปูวะ โอ้ แม่นบ่วะ โอ้ ไม้จกกะปูคักเด้นี่ โอ้ เลิกเลยพี่น้อง เลิก มันดินอ่อน เพราะว่าปีนี้กะฝน มาประเมินฝนกะบ่ค่อยหลายปานใด ตกกะตกบ่เต็มที่ ตกเป็นบางครั้งคราว มันกะเฮ็ดให้น้ำมันบ่พอสิได้ทำนาเนาะพี่น้อง เบิ่ง นอกจากปล่อยชลประทานมาใช้ แต่ว่าฤดูกาลนี้กะบางเขตบางท้องถิ่นเพิ่นกะบ่อยากใช้ชลประทาน บ่จำเป็นเนาะ เพราะว่ามันฝนตกฤดูกาลนี้ ถึงจะตกบ่แฮงกะตกส่ำใดส่ำหนึ่งมันกะมีน้ำแล้ว อันนี้กะมีน้ำนี่ ก็จะตกตื่มจักหน่อยกะทำนาได้แล้วนี่ สมจิตกะบ่ฮู้ว่าเพิ่นรอหยังเนาะ รอถ้าเวลา รอถ้าฤดูกาลบ่ เพิ่นจั่งทำนาอีก โอ้ พี่น้อง หรือว่าเพิ่นจูดหอยนี่วะ กาบหอยกะหลายๆ ในแลวข้าว แม่นบ่ ก็มีเหตุผลของเพิ่นแหละ หลักๆ สมจิตว่าคิดว่าจูดเฟืองนี่แหละ โอ้ ถ้าเพิ่นบ่จูดนี่หอยหลายเด้นี่ เพิ่นจูดแล้วเฮ็ดให้ไฟ ควันไฟมันขิวเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้หอยนี่มันบ่สามารถอยู่ได้ มันก็ตายได้ ถึงจะบ่แม่นแลวของทาง แลวของเฟืองนี่ แถวๆ นี้ บ่แม่นแลวของเฟือง แต่ว่ามันเป็นกลิ่นควันไฟเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้หอยนี้ตายได้ อันนี้ก็มีส่วน หรือจั่งใดเนาะพี่น้อง สมจิตก็เพิ่งเห็นเนาะ ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกสมจิตได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง กองพูนอยู่หอยนี่ ປົກກະຕິຫອຍມັນອາດຈະບໍ່ຕາຍງ່າຍໆນະ ຫອຍນີ້ ມັນຖືກກິ່ນ ມັນຖືກກິ່ນໄຟໄໝ້ນີ້ນະ ນີ້ ຕາຍເບິດຄູ່ໜ່ວຍພີ່ນ້ອງ. ຫຼືວ່າມັນເປັນສູດເຄັດລັບໃນການຂ້າຫອຍບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ນີ້ ບໍ່ມີເລີຍຫອຍໜ່ວຍໃດທີ່ວ່າລອດມາໃຫ້ເຫັນນະ ທັງໆທີ່ນ້ຳກໍມີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄອງຊົນລະປະທານເພິ່ນນີ້ປາຫຼາຍໆ. ແລ້ວກໍມາເບິ່ງມາຊົມກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບັນຍາກາດຍາມແລງກໍຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກລະ. ວັນນີ້ສົມຈິດກໍພໍດີບັງເອີນຜ່ານມາ ກໍເກັບພາບບັນຍາກາດມາຝາກທ່ານຜູ້ຊົມ ຝາກ FC ເພາະວ່າສົມຈິດກໍຕິດຕາມເບິ່ງໄລຍະການທຳນາຂອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິແຕກຕ່າງກັບຢູ່ຝັ່ງລາວຈັ່ງໃດແດ່ ໂດຍສະເພາະມັນວິທີການເລີ່ມລົງມືທຳນາ ຂັ້ນຕອນການທຳ ເພິ່ນທຳຈັ່ງໃດ. ນີ້ແຫຼະນີ້ ສົມຈິດກໍຍັງຄິດວ່າ ໜຶ່ງກໍແມ່ນທຳລາຍເຟືອງຟາງທີ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາໄປອັດຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນເປັນອຸປະສັກໃນການໄຖນາ. ອັນທີສອງກໍແມ່ນໜ້າຈະເລື່ອງຫອຍນີ້ແຫຼະ ກຳຈັດຫອຍແບບໃຊ້ຄວັນໄຟເປັນຕົວກຳຈັດເລີຍນະ. ນີ້ ທາງໂນ້ນເພິ່ນກໍກຳລັງເຜົາພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເຜົາຟາງຢູ່ ຟາງຕາມໄຮ່ນາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫາບໍ່? ສົມຈິດມາມື້ນັ້ນຕິພີ່ນ້ອງ ປານ້ຳຂ້ອນລົງນີ້ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍ ປາແຖວນີ້ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນ້ຳຫຼາຍ ມັນກະເຮັດຊົງໆແລ້ວ. ໂອ້ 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 ກະປູພີ່ນ້ອງ. ປູນາໜຶ່ງໂຕ. ຈັກກະປູຈັກຫອຍແລ້ວ. ແຖວໂນ້ນກໍແມ່ນຈູດເບິດພີ່ນ້ອງ ຟາງຈູດເບິດ. ສົມຈິດຄິດວ່າອາດຈະບໍ່ດົນເພິ່ນກະໜ້າຈະລົງມືທຳແລ້ວນະເນາະພີ່ນ້ອງ. ເວລາທີ່ເພິ່ນຕັ້ງໄວ້ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ເພາະວ່າໄລຍະເວລາການທຳຕອນນັ້ນ ຕ້ອງເກັບກ່ຽວຕອນນັ້ນເດືອນ ຕອນນີ້ເດືອນ ໃຫ້ມັນເປະໆກັບລາຄາເຂົ້າດີ. ບັນຍາກາດຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ถึงจะทุ่งนาบ่ได้ทำนา แต่ก็มีข้าวเขียวให้เห็นเต็ม นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ฤดูกาลนี้ก็ยังมีข้าวที่กำลังจะถอกฮวง แต่ผลผลิตนี่มันก็สิคืออยู่บ่เนาะพี่น้อง มันก็สิคือยามฤดูเดือน 11 12 บ่ ยามฤดูฝน เพราะว่าฝนตกมา ฝนจะตกฮำเกสรดอกข้าวเนาะพี่น้อง และผลผลิตมันก็สิได้เต็มที่ส่ำเดียวเดือน 11 12 เดือนธันวา กันยา ธันวาบ่เนาะพี่น้อง เด้ ข้าวก็ล้มเด้พี่น้องเอ้ย มาสังเกตมันก็ นี่พี่น้อง กะปูตัวนี้ ได้ตัวหนึ่งแล้วมื้อนี้ กะปูใหญ่เด้ หลายอยู่กะปู ฮูมันหลายหลายพี่น้องกะปู เอ๊ะ ขอขอบใจหลายๆ พี่น้อง สำหรับที่เข้ามาฮับชมฮับฟังทุ่งนาเนาะ ฮับชมฮับฟังบ่าวสมจิตเสนอ มารีวิวเกี่ยวกับทุ่งนาอยู่ฝั่งไทย วิธีการทำนาเนาะพี่น้อง ขั้นตอนการเริ่มต้นเนาะ หลังจากที่ เพราะว่าเมื่อเพิ่นบ่ได้กำจัดฟางแล้ว เพิ่นก็น่าจะกำจัดด้วยวิธีนี้ แล้วก็น่าจะเป็นเคล็ดลับในการทำลายหอยเชอรี่เนาะพี่น้อง เพื่อบ่ให้กัดข้าวก็มีเป็นอีกวิธีหนึ่ง สิ่งที่สมจิต สาที่สมจิตคิดนี่นะพี่น้อง กะถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบคำว่าสบายดีเด้อตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้อง